ขาวเลยผมว่าขาวแล้วแหละคราบรอยเชื่อมได้แล้วเนี่ยลอกสนิมได้ด้วยไหมมาดูกันนะครับ เคยไหมครับเวลาใครที่เชื่อมงานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเชื่อมเหล็กสแตนเลสอลูมิเนียมก็แล้วแต่ประเภทงานนะครับ แล้วเวลาเชื่อมเนี่ยแน่นอนครับมักจะเกิดปัญหาคือจะมีรอยคราบ รอยไหม้เวลาเชื่อมนะครับนี่ เห็นไหมครับมันจะดำสกปรกเลยนะครับ ซึ่งนะครับหลายๆคนเนี่ยก็คงจะต้องใช้วิธีการขัด เจียต่างๆนะครับเพื่อเอาคราบพวกนี้ออกซึ่งมันอาจจะใช้เวลานะครับและบางทีการที่จะขัดตามซอกเนี่ยมันก็เข้าไม่ถึงนะครับ วิศวะรีวิวคลิปนี้เราเลยมีน้ำยาตัวหนึ่งนะครับที่เขา ให้สรรพคุณที่ว่าสามารถที่จะ ลบรอยเชื่อมต่างๆครับหรือช่วยทำให้การลบรอยเชื่อมเนี่ยมันง่ายขึ้นนะครับผม แต่ไอสิ่งเนี้ยมันคืออะไรครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ และนี่ก็คือ น้ำยาลบรอยเชื่อมนะครับ เอาละครับก็ไอ้น้ำยาตัวนี้สรรพคุณก็คือเอาไว้ ลบรอยเชื่อมต่างๆนะครับเวลาเราทำงานพวกเชื่อมต่างๆเนี่ยมักจะเกิดคราบรอยไหม้เนาะที่ผมได้เอาให้ดูนะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ย ถ้าไม่มีน้ำยาตัวนี้ก็ต้องมา ใช้แปรงทองเหลืองแปรงเหล็กขัดนะครับเพื่อจะลบรอยคราบดำต่างๆออกนะครับซึ่งบางทีเนี่ยไอ้พวกล่ะให้ดูกันอีกรอบเนาะไอ้ที่แคบๆเนี่ยในซอกเนี่ยบางทีเราแปรงหรือขัดเนี่ยอาจจะเข้าไม่ถึงนะครับทำให้การเก็บงานหรือลบรอยคราบรอยไหม้ต่างๆเนี่ยอาจจะไม่สวยนะครับไอ้น้ำยาตัวนี้ก็จะมาแก้ปัญหาหรือช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะครับโดยหลักการก็แค่เราเอาน้ำยาเนี่ย เทหรือป้ายลงบนชิ้นงานตรงรอยคราบดำรอยไหม้ต่างๆนะครับแล้วมันก็จะเกิดปฏิกิริยา ลอกคราบดำๆออกนะครับหรือบางทีถ้ามันไม่ออกเนี่ยมันก็จะเป็นตัวช่วยทำให้แบบ การขัดคราบรอยไหม้เนี่ยมันง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ ความละเอียดในการลอกเนี่ยก็จะละเอียดสูงเนาะเพราะว่ามันเป็นน้ำยามันก็จะแทรกซึมไหลไปตามซอกที่แคบได้ดีนะครับก็คือจะช่วยแก้ปัญหา เวลาใช้แปรงขัดเนี่ย ในการเข้าซอกเนี่ยเข้าไม่ได้น้ำยาก็จะไปช่วยขัดตรงซอกได้ด้วยนะครับก็จะประมาณนี้เนาะ ส่วนการใช้งานจริงเนี่ยจะเป็นอย่างไรมันจะลอกได้ประมาณไหน ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เอาละครับเดี๋ยวผมก็จะเทน้ำยาลบรอยคราบนะครับลงในตัวภาชนะนี้นะครับผมเพื่อจะนำ ตัวที่เชื่อมเนี่ยมาแช่น้ำยานะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยเนาะนี่เปิดฝากันเลยนะครับ เทน้ำยาลงไป นะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ นะครับแล้วก็นี่ผมก็จะนำชิ้นงานเนาะที่มีคราบรอยไหม้จากการเชื่อมเนี่ย จุ่มลงไปเลยนะครับแช่ลงไปเลยนะครับ
เพิ่มนิดได้ไหมครับ
ดูเหมือนน้ำยาจะไม่พอนะครับเดี๋ยวเทเพิ่มดีกว่านะครับให้มันจมเยอะๆไปเลยนะครับให้มันท่วมตรงรอยไหม้นะครับ นี่ครับนี่เห็นไหมครับ ผมแช่ไปแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวเราก็จะทิ้งไว้เนาะนะครับประมาณ 10-15 นาทีนะครับแต่เดี๋ยวเราเอานี่ไปเลยดีกว่าสัก ครึ่งชั่วโมงนะครับเอานานๆเลยมาดูว่าคราบดำเนี่ยจะออกไหมนะครับและเดี๋ยวเราก็จะมานะครับผมเปรียบเทียบกับตัวที่ไม่ได้แช่เนาะว่าความแตกต่างเนี่ยมันมากน้อยเพียงใดนะครับมันจะสามารถขจัดคราบรอยเชื่อมได้มากแค่ไหนครับผมเดี๋ยวมารอชมกันเลยครับ เอาละครับนี่ก็แช่มาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าผลจะเป็นอย่างไร นะครับ มาเทียบกันเลย นี่ เป็นไงฮะ เห็นไหมฮะ
หลอกหมดเลย
ขาวเลยผมว่าขาวแล้วแหละนะครับไอ้ที่ดำๆนี่อันนี้อันที่ไม่ได้แช่เห็นไหมฮะความแตกต่าง เห็นไหมฮะนี่ เห็นได้ว่ามันกัดออกได้จริงนะครับนี่แต่แทบไม่ได้ไปขัดเลยแช่อย่างเดียวนะครับ นี่ถ้าขัดหน่อยนี่น่าจะสวยกว่านี้นะครับก็ถือว่าใช้งานได้จริงนะครับผมก็ทุ่นแรงประหยัดเวลาได้เยอะเลยครับผม ก็จะเอาผ้าเช็ดนะครับ โอ้ เฮ้ยขาวเลยนะครับเนี่ยให้ดูกันอ้าว สาว ประมาณนี้นะครับ อันนี้ดูความแตกต่าง นี่ฮะขาวเลยนะครับดูข้างหน้าข้างๆนะครับ อันขวามือผมเนี่ยคือ โดนน้ำยาอันนี้คือ ยังไม่โดนน้ำยานะครับนี่เห็นไหมฮะ คนละเรื่องเลยเรื่องทรงเรื่องสีเนี่ย ขาวจุ๊เลยนะครับกล้องเห็นเนาะนี่นะครับ ถือว่านะครับ ใช้งานได้จริงนะครับผมนะ ผ่าน อ้าวต่อไปนะครับเดี๋ยวจะมาลอง ล้างลอกคราบสนิมออกนะครับนี่เห็นไหมฮะสนิม สีน้ำตาลเนาะส้มๆเดี๋ยวลองดูกันว่ามันจะออกไหมนะครับเดี๋ยวจะแช่เหมือนเดิมนะครับ จุ่มไปเลยนะครับ
เติมน้ำยาไหมคะ
พอครับเราเอาแค่ตรงนี้พอครับที่แช่ไว้ครับนี่ฮะ นี่จะแช่ไว้นะครับ ประมาณระดับนี้เนาะ แล้วก็ทิ้งไว้อันนี้จะทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงเหมือนกันครับผมเดี๋ยวเรามาดูผลกันนะครับเอาละครับก็อันนี้คือเราแช่เป็นเวลาครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับไอตัวที่ว่าเราจะมาลอกสนิมนะครับมาดูกันว่าน้ำยานี้นอกจากลอกคราบรอยเชื่อมได้แล้วเนี่ยลอกสนิมได้ด้วยไหมมาดูกันนะครับ นี่เดี๋ยวเช็ดก่อน นะครับนี่เลย เห็นไหมครับ ดำเมี่ยมสนิมส้มๆนี่หายไปหมดเลยครับนี่ดูความแตกต่าง ส่วนที่ไม่โดนน้ำยาเห็นไหมฮะสนิมก็ยังคงอยู่เนาะ ส่วนที่โดนน้ำยานี่ ดำเลยสนิมหายนะครับ นี่สุดยอดนะครับก็ถือว่า กับการลอกสนิมก็ใช้งานได้จริงเหมือนกันนะครับผมถือว่าผ่านนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยเนาะเกี่ยวกับน้ำยากับเจ้าน้ำยาลบรอยเชื่อมนะครับผมเอาละครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยเนาะกับเจ้าน้ำยาลบรอยเชื่อมนะครับว่ามันเป็นอย่างไรนะก็คือใช้งานได้จริงนะครับผมสามารถที่จะลบรอยเชื่อมที่เป็นสีดำเนี่ยออกได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะลบคราบหรือรอยสนิมได้ด้วยนะครับถือว่าสุดยอดไปเลยนะครับทำให้การทำงานหรือจะเก็บงานเนี่ยเป็นเรื่องที่มันง่ายขึ้นนะครับเราไม่ต้องมานั่งขัดนะครับ แล้วยิ่งแบบที่ซอกเนี่ยไอการขัดเนี่ยบางทีมันก็เข้าไม่ถึงเนาะอย่างเช่นเนี่ยพวกเกลียวเนี่ยมันไม่ถึงเนี่ยใช้น้ำยาเนี่ยคือจบเพราะว่ามันถูกจุ่มถูกแช่ไปนะครับผมการที่จะกัดตามซอกเนี่ยคือมันแทบจะ โดนกัดออกแน่นอนครับผมแล้วก็ส่วนสนิมเนี่ยก็เหมือนกันนะครับ เนี่ยอย่างที่ให้ดูไปเนาะนี่เห็นไหมส้มสนิมกับตรงเนี้ยเห็นไหมแตกต่างกันเลยตรงเนี้ยที่โดนน้ำยาสนิมหายนะครับก็ใช้งานได้จริงนะครับลอกสนิมเนาะ ก็ถ้าใครแบบว่าคนที่แบบ ทำงานเชื่อมเนี่ยนะครับก็อย่างที่บอกไปแหละเคยเจอปัญหาแบบเชื่อมไปเสร็จปุ๊บเชื่อมสวยจริงแต่มีรอยคราบไหม้นะครับก็ต้องมาเก็บงานเนี่ย บางคนก็ต้องมานั่งขัด เจียลบรอยดำออกนะครับเสียเวลานะครับหรือบางทีถ้าขัดในซอกเนี่ยยิ่งแบบยากเลยนะครับเพราะบางที ไอตัวแปรงขัดเนี่ยอาจจะเข้าไม่ถึงนะครับใช้น้ำยาเนี่ยจุ่มแช่ไปเนี่ยจบเลยขาวสวยนะครับเอาผ้าเช็ดนิดหน่อยจบนะครับ แต่แนะนำนิดนึงนะครับในคลิปที่เราเทสให้ดูเนี่ยจะเห็นว่าผมไม่ได้ใส่อุปกรณ์ป้องกันเนาะอันนี้คือเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเนาะแต่อันนี้คือเรามาเทสให้ดูกันแบบสั้นๆง่ายๆนะครับผมก็เลยไม่ได้ใส่อุปกรณ์ป้องกันนะ ทางที่ดีคือใช้น้ำยาเนี่ยก็ควรที่จะใส่ถุงมือแว่นตากันเคมีนะครับผมแล้วก็หน้ากากนะครับ แล้วก็ไอตัวน้ำยาเนี้ยผมพูดตรงๆเลยก็คือตามร้านฮาร์ดแวร์ทั่วไปเนี่ยอาจจะไม่มีนะครับเพราะว่าผมได้ลองแบบไปสำรวจและลองไปเดินซื้อแบบใกล้ๆบ้านเนี่ย หลายๆร้านแทบไม่รู้จักนะครับว่ามันมีน้ำยาลบรอยเชื่อมด้วยเหรอ <laughs> นะครับก็แนะนำนะครับถ้าจะซื้อก็ลองไปหาตามร้านฮาร์ดแวร์ใหญ่ๆนะครับห้างใหญ่ๆหรือไม่ก็สั่งออนไลน์นะครับผมมีจำหน่ายนะครับผมอันนี้ก็เป็นยี่ห้อหนึ่งนะครับที่ ผมเอามาทดลองครับเนี่ยก็ตามที่น้องที่เห็นนะครับ ก็นะครับหากใครนะครับ สนใจตัวนี้ก็ลองไปเสาะหาซื้อกันดูนะครับผมแต่คือเราก็มาทดสอบให้ดูแล้วว่ามันสามารถที่จะลบรอยเชื่อมและลอกสนิมได้จริงนะครับ ส่วนคลิปหน้านะครับวิศวะรีวิวเราจะมีสินค้าเชิงช่างแบบไหนมารีวิวหรือว่าทดลองให้ดูนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับหรือถ้าใครอยากให้เราทดลองเครื่องมือช่างหรืออุปกรณ์เชิงช่างตัวไหนนะครับผมก็ทักกันมาได้นะครับผมเดี๋ยวเราจะเป็นหนูทดลอง test ให้ดูกันก่อนนะครับว่ามันใช้งานได้จริงไหมก่อนที่ท่านเนี่ยจะไปเสียเงินซื้อเนาะให้เรามาเป็นหนูทดลองกันก่อนนะครับ <laughs> ก็ก่อนจากกันไปนะครับผม Best Conveyor Center สินค้าโรงงานแนะนำโดยวิศวกรขอบพระคุณที่รับชมครับ